สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาค่ะตามสัญญาทำสังขยาฟักทองกันค่ะ วันนี้พิเศษหน่อยโปะหน้าด้วยฝอยทองค่ะ ไปดูส่วนผสมค่ะ มีฟักทองนะคะ ขนาดพอดีเล็กๆนะคะ ประมาณหนึ่งกิโลแล้วก็ไข่ไก่ค่ะ กะทิกล่องนะคะ ประมาณ สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ เกลือ น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ใบเตยค่ะ ล้างฟักทองให้สะอาดนะคะ เช็ดให้แห้ง จากนั้นก็มาทำการเอาเม็ดออกนะคะ เราจะวาดให้เป็นแบบไว้ก่อนนะคะ จะได้ค่อยๆเจาะ จะได้ตรงๆนะคะ แล้วก็เจาะใช้มีดงัดขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็ใช้ช้อนนะคะ แกะเม็ดฟักทองออกให้หมดเลยนะคะ เอาเอาออกให้เกลี้ยงเลยค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็มาเตรียมส่วนผสมกันค่ะ ไข่ไก่นะคะ อันนี้เป็นไข่ไก่นะคะ ของต่างประเทศก็จะสีขาว ไข่ไก่สามฟองค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ เราจะทำให้มันละเอียดก่อนนะคะ จะได้ เอ่อ ขยำง่ายๆนะคะ จากนั้นก็กะทิค่ะ กะทิจะใช้หัวกะทินะคะ เราเผื่อไว้สัก สองร้อยมิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นก็ใส่ใบเตยค่ะ เกลือด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ เกลือสักครึ่งช้อนชาค่ะ ทำการ ขยำนะคะ ขยำให้แรงๆเลยค่ะ ขยำใบเตยให้แรงๆเลยค่ะ ขยี้แบบนี้เลยนะคะ กลิ่นจะได้หอมๆ กลบกลิ่นคาวของไข่นะคะ ช่วงนี้ชิมรสได้นะคะ อยากจะหวานก็เติมเพิ่มได้ค่ะ นำภาชนะมารองนะคะ ตะแกรงแล้วก็ผ้าขาวบางอีกชั้นหนึ่งค่ะ ทำการกรองนะคะ เนื้อจะได้เนียนๆนะคะ กรองหลายๆชั้น หลายๆรอบ สักสองรอบค่ะ เนื้อจะได้เนียนๆนะคะ เนื้อเอาสังขยาค่ะ นี่นะคะ เราจะทำการบีบแบบนี้นะคะ ให้ค่อยๆลงไปเรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ เอาฟักทองนะคะ มาใส่ภาชนะที่พอดีลูกฟักทองนะคะ กันฟักทองเลื่อนไปเลื่อนมานะคะ เวลา เวลาเรานึ่งเนี่ย ถ้าเอานึ่งเฉพาะฟักทองเฉยๆ มันจะกลิ้งไปมาค่ะ จากนั้นก็เอาส่วนผสมนะคะ เทลงไป ไม่ต้องล้นมากนะคะ เราเผื่อไว้ให้สังขยามีการ ฟูขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ จัดระเบียบให้เรียบร้อย จากนั้นก็ ไปต้มน้ำค่ะ เอาให้น้ำเดือดๆเลยนะคะ จากนั้นก็ก่อนจะนึ่งก็ทำการเบาไฟลงนะคะ เราจะใช้ไฟกลางนะคะ ค่อนไปทางอ่อนนะคะ อย่าใช้ไฟแรงเด็ดขาดนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ เราจะนึ่งประมาณ หนึ่งชั่วโมงค่ะ โดยประมาณนะคะ แต่ทุกๆ สิบห้า นาทีเราจะต้องทำการเปิดฝาค่ะ เพื่อจะให้สังขยาคลายตัวนะคะ คลายความร้อน แล้วก็เช็ดฝาให้ให้แห้งนะคะ แห้งสนิททุกครั้งที่จะปิดฝาครั้งต่อไปค่ะ แบบนี้นะคะ วิธีการเช็คเนื้อสังขยานะคะ ว่าสุกหรือยังเราจะใช้ไม้ค่ะ นี่ค่ะ จุ่มลงไปแบบนี้นะคะ ถ้าไม้ยังมีความเปียกๆ แสดงว่าเขายังไม่สุกนะคะ แต่ถ้ามีติดเนื้อขึ้นมา แสดงว่าเขาสุกแล้วค่ะ ก็ทำการปิดไฟนะคะ โรยหน้าด้วยฝอยทองนะคะ แบบนี้ จะทำให้สังขยาฟักทองของเราดูน่ากินมากยิ่งขึ้นค่ะ นี่ค่ะ สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการตัดค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว สุกแล้ว เนื้อเนียนๆนะคะ สังขยาเนียนๆแบบนี้ เคล็ดลับก่อนตัดนะคะ ควรรอให้ฟักทองเย็นตัวลงก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆตัดค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณที่คอยสนับสนุนกันมาโดยตลอด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย